ต้มเส้นตีนไก่จ้าพ่อแม่พี่น้องเคยกินอยู่บ่จ้ารับรองว่าแซ่บอย่าบอกใครเพราะว่าแซ่บนะนะอย่าไปบอกไผมันสิเบิดมันสิเบิดไวเขาเจ้าสิมากินน้ำล้างให้มันสะอาดเวลาเอาไปต้มมันจังบ่เหม็น <laughs> ดังไฟเดี๋ยวต้มเตาถ่านเพราะว่าถ้าต้มเตาแก๊สนี่มันจะเปลืองแก๊สแต่ว่าต้มถ่านมันก็สิเปลืองถ่านได้โอ๊ยงงไม่รู้จะเอายังไงกับชีวิตหรือว่ามีอยู่ทางเดียวก็คือบ่ต้องซี่แตก <laughs> น้ำเดือดแล้วก็ใส่ไก่ลงไปจ้าเครื่องปรุงก็สิมีหยังคะนอกระเทียมแล้วก็เอออีหยังหลักผักชีแล้วก็ซีอิ๊วขาวโอ้ยอีหยังวะนั่นชูรสรสดีน้ำตาลปี๊บแล้วก็ซีอิ๊วดำใส่ละซีอิ๊วดำนั่นละใส่ลงไปให้มันดำๆใช้ผัวไปแช่วุ้นเส้นนะคะจะทำให้วุ้นเส้นนิ่มขึ้นตำกระเทียมเพื่อเอาไปเจียวให้หอมๆอันนี้ก็ต้องใช้ผัวนะคะเพื่อเพิ่มความหอมของกระเทียมไม่รู้ว่าจะต้องทิ้งอะไรก่อนเลยระหว่างกระทะทัพพีหรือว่าผัวทิ้งผัวก่อนเลยไหม <laughs> จะพังแล้วเหมือนกันขั้นตอนสุดท้ายใส่เส้นลงไปสุกแล้วก็รับประทานได้นะคะโดยที่ไม่ต้องให้ใครมาตัดริบบิ้น